เป็นเรื่องของ Tesla ในประเทศจีนครับ Tesla ตอนนี้กำลังเปิดศึกครับทำสงครามราคาเรื่องของราคารถยนต์ในจีนครับและผลกระทบของมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับว่ามันอาจจะทำให้ผู้ประกอบการรถยนต์ อี วี บางบริษัทในจีนเนี่ยอาจจะต้องเลิกกิจการได้เลยนะครับ Tesla ครับตอนนี้จุดระเบิดจุดชนวนสงครามราคานะครับลดราคา ค่อนข้างจะสูงมากนะครับซึ่งไม่ได้เพิ่งเริ่มแต่ว่า มีเหตุการณ์นี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมานะครับโดย รถยนต์รุ่นที่ผลิตในเมืองเซี่ยงไฮ้ครับได้เริ่มลดราคาแล้วก็เริ่มที่จะลดรุนแรงมากขึ้นครับในเดือนมกราคมครับณตอนนี้นะครับรถ Tesla ที่ขายในประเทศจีนเนี่ยมีราคาถูกกว่าปีที่แล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและในบางบางเมืองนะครับเมื่อเทียบกับในอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ยก็ถูกกว่าถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ทำให้ คู่แข่งทั้งหลายในจีนเนี่ยก็มีแต่จะต้องทำตามนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจ อี วี ในจีนเนี่ยมันกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับดังที่เราอาจจะเห็นได้จากยอดขายที่เพิ่มขึ้นของทั้ง XPeng นะครับหรือว่า นีโอ นะพอมันเติบโตขยายกำลังการผลิตเนี่ยการเจอสงครามราคาแบบนี้ก็ทำได้อย่างเดียวคือต้องลดราคาครับและไม่ใช่แค่ Tesla นะครับไม่ใช่แค่แบรนด์จีนแต่ตอนนี้เนี่ยแบรนด์ของ สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่ายุโรปอย่างเช่น Volkswagen หรือว่า Mercedes-Benz Group นะครับก็ให้ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น หยวนนะครับหรือว่าประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทครับอย่างเช่นรุ่น Mach-E ครับของ Ford Motor เนี่ยตอนนี้ลดราคานะครับเหลืออยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น สอง ขออภัยนะครับ สองแสนเก้าพันเก้าร้อย หยวนนะครับตีเป็นเงินไทยก็แค่ประมาณหนึ่งล้านเศษๆเท่านั้นเองครับถ้าเทียบกับราคาขายในอเมริกาก็คือถูกกว่าถึงประมาณหนึ่งในสามเลยนะครับก็ ทุกอย่างทุกคนก็เชื่อกันนะครับว่าคนที่จุดประเด็นจุดสงครามนั่นคือ Tesla นั่นเองครับเพราะ ผลกระทบที่ว่าครับตอนนี้ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ในจีนนะครับอย่างน้อย สามสิบ รายที่จะต้องลดราคาตามไปด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลนะส่งเผือกร้อนไปยังสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนนะครับต้องออกมา เจรจาออกมาเรียกร้องให้ยุติสงครามราคานี้ได้แล้วครับซึ่ง จริงๆแล้วรถของ Tesla เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกแบบการผลิตมาให้เป็นรถหรูอยู่แล้วนะครับคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขาอยากใช้ Tesla นี่เป็นรถที่มีราคาถูกเข้าถึงง่ายแล้วก็ขายให้ได้เยอะๆครับทีนี้ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาในประเทศจีนก็ประสบภาวะค่อนข้างยากลำบากนะครับทั้งเรื่องของ กำลังการผลิตรถยนต์เองนะครับที่ก็ตกลงไปรวมถึงเรื่องของกำลังซื้อต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรัฐบาลจีนเนี่ยได้ยกเลิกการให้เงินอุดหนุนนะครับในการซื้อรถ อี วี แล้วว่าพูดง่ายๆคือมันก็อาจจะทำให้รถยนต์เนี่ยมันมีราคาอาจจะแพงขึ้นแล้วก็คงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Tesla เนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะต้องลดราคาตรงนี้และผลกระทบมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับรถที่มันเป็นแบรนด์ อี วี ในประเทศจีนนะครับแต่มันก็จะส่งผลอย่างมากเลยนะครับกับรถยนต์แบรนด์ใดๆก็ตามที่ยังเป็นระบบแบบสันดาปภายในนะครับถึง ก็มีการคาดการณ์ว่าผลกระทบอันนี้เนี่ยน่าจะลากยาวไปจนถึงประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเชื่อว่าประมาณกลางปีนี้หรือปลายปีนี้เราคงจะได้เริ่มเห็นแล้วว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของ supply chain อาจจะมีแบรนด์ที่ต้องปิดกิจการไปจริงๆนะครับ หรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นการควบรวมอะไรบางอย่างก็เดี๋ยวรอชมกันไปนะครับ